บก.จร.ชงปัญหางานจราจรต่อคณะอนุกรรมการศึกษาลดอุบัติเหตุบนท้องถนนวุฒิสภา หลังระบบ PTM และระบบตรวจจับควันดำต้องอาศัยอำนาจและความร่วมมือจากกรมขนส่ง พร้อมเสนอเพิ่มโทษผู้ไม่มีใบขับขี่ชำระค่าปรับที่ศาลแขวงแทนโรงพัก หวังลดอุบัติเหตุและการสูญเสียชีวิตตามเป้าหมายปฏิรูปประเทศ คณะอนุกรรมการศึกษาเสนอแนะแนวทางป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนวุฒิสภานำโดยนายแพทย์ทวีวงศ์จุลกะมนตรี สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานอนุกรรมการและคณะร่วมกับสมาคมแพทย์อุบัติเหตุแห่งประเทศไทย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้ประชุมร่วมกับพลตำรวจตรีคมศักดิ์สุมังเกษตร ผู้บังคับการตำรวจจราจร พันตำรวจเอกวันชัยอยู่แสง พันตำรวจเอกสุปันจรจันทึก รองผู้บังคับการตำรวจจราจร และผู้กำกับการในหน่วยงานของกองบังคับการตำรวจจราจร เพื่อหารือถึงปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาการจราจร และงานจราจรของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ณ ห้องประชุมแสงสิงแก้ว ชั้น 2 บก.จร.โดยจากการหารือพลตำรวจตรีคมศักดิ์ระบุว่ามีอุปสรรคปัญหาการบังคับใช้โทษเปรียบเทียบปรับผู้ฝ่าฝืนกฎจราจรตามระบบแบบใหม่ PTM หรือระบบบริการจัดการใบสั่งจราจร โดยปัจจุบันเมื่อมีผู้กระทำผิดแล้วไม่มาชำระค่าปรับแม้จะต่อทะเบียนภาษีพรบรถยนต์ได้ แต่จะได้รับป้ายวงกลมชั่วคราวจนกว่าจะชำระค่าปรับจึงได้รับป้ายวงกลมแบบถาวร แต่ปัจจุบันยังขาดความร่วมมือการบูรณาการจากกรมการขนส่งทางบก ทำให้การระงับป้ายวงกลมทำไม่ได้จริง ใบสั่งกลายเป็นกระดาษ ขณะเดียวกันการแก้ปัญหาควันดำตามกฎหมายกำหนด ให้กรมการขนส่งทางบกมีอำนาจห้ามการใช้รถ ซึ่งจากเดิมตำรวจจะยึดใบอนุญาตขับขี่ไว้แทน แต่ปัจจุบันใช้การออกใบสั่งหากตรวจพบค่ามาตราวัดควันดำเกินมาตรฐาน ทำให้การออกใบสั่งกลายเป็นช่องโหว่ทางกฎหมาย เนื่องจากไม่สามารถลงโทษผู้ฝ่าฝืนได้ เกิดปัญหาควันดำซ้ำซาก จึงอยากให้กรมการขนส่งทางบกเพิ่มการบูรณาการส่งบุคลากรทำหน้าที่ร่วมกับตำรวจ หรือให้อำนาจรับรองแก่ผู้ปฏิบัติหน้างาน ซึ่งปัจจุบันตรวจพบปัญหาควันดำ 10,000 คันต่อเดือน มาจ่ายค่าปรับเฉลี่ย 2,000 คันเท่านั้นนอกจากนี้ยังเสนอเพิ่มโทษค่าปรับสำหรับผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ เพื่อให้เข้าเขตอำนาจศาลแขวงแทนการเปรียบเทียบปรับที่โรงพัก หวังให้ผู้ฝ่าฝืนปฏิบัติตามกฎหมาย เพราะที่ผ่านมาผู้ขับรถยนต์พอเป็นใบอนุญาตขับขี่ไม่มี ไม่รู้กฎจราจร ได้สร้างปัญหาต่อการจราจรจนเกิดการสูญเสียแล้วจำนวนมาก ทางนี้จากข้อมูลที่ได้รับนายแพทย์ทวีวงศ์ยอมรับว่าปัญหาท้องถนนแก้ไขยาก เพราะเหตุเกิดจากสาเหตุหลายปัจจัย โดยเฉพาะพฤติกรรมของผู้ขับขี่ที่ควบคุมได้ยาก และสิ่งที่สำคัญคือการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องทำอย่างเข้มงวด ท่ามกลางปัญหาต่างๆแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลได้วางยุทธศาสตร์ความมั่นคงประเทศ พร้อมกับตั้งเป้าหมายเบื้องต้นลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนนไม่เกิน 10,000 รายต่อปี ภายในปี 2565 ซึ่งที่ผ่านมารัฐต้องสูญเสียรายจ่ายปีละกว่า 5 แสนล้านบาท ไม่นับรวมปัญหาสังคมครอบครัวที่เกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุโดยโอกาสนี้นายแพทย์ทวีวงศ์รับว่าจะนำข้อเสนอและปัญหาของงานจราจรนำไปช่วยหารือพูดคุยกับกรมการขนส่งทางบกในวันที่ 21 สิงหาคมนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวตามบทบาทกำกับเร่งรัดติดตามการปฏิรูปประเทศของวุฒิสภา พร้อมกับจะรวบรวมเป็นข้อมูลระดับประเทศ เพื่อเสนอต่อที่ประชุมวุฒิสภาพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปนอกจากนี้คณะอนุกรรมการยังได้เยี่ยมชมศูนย์ CCTV งานสายด่วนจราจร 1197 เพื่อสะท้อนสู่การพัฒนาเป็น Smart Traffic พร้อมกับลงพื้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการศึกษาร่วมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิรูป